กับสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าน้องเอลิน่าสวัสดีค่ะยังลูก <laughs> ทรงผมน้องน้องนอนหัวแต่สิตื่นจ้าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเอาไหมลูกสวยๆสวัสดีค่ะ <laughs> ส่วนน้องเนยกำลังแต่งตัวจ้าให้พี่
สวัสดีค่ะ น้องเนยค่ะ
น้องมันหวยสุดจ้าให้พี่น้องจ้าเดี๋ยวเราไปปั้น snowman เล่นหิมะกันเลยจ้านี่คือครั้งแรกนะจ้าถ้าพี่น้องจ้าที่สาวแหล่พาลูกๆออกมาเล่นหิมะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่เพราะว่าหิมะมันจะละลายเหรอจ้าสาวแหล่ก็เลยพาลูกๆออกมาเล่น น้องเอลินากับน้องเนยนั่งอยู่ฝุ่นนะถ้าพี่น้องจ้าเห็นแต่หัว <laughs> เดี๋ยวสาวแหล่ไปเล่นน้ำลูกกันได้อจ้าถ้าพี่น้อง
เอาถุงมือเฮีย
จุ๊บ
ลูกเรียนลูกลูกเรียนลูก
จ้า
ขอบอกนะถุงมือลูกเรียนลูก ผมขา
เอาน้ำแข็งมาปั่นไหมลูก
เอาน้ำแข็งมาปั่น โอ้
โอ้
แม่ยังแม่
เอ้า เอ้า อ้าว
เอ้น่าเป็นอย่างเขาว่ามาถึงอ่ะ อุ้ย
เอ้ย
มี
อ้า น้องเอลิน่าโดนพี่เนยแกล้ง หลับแล้วพี่เนยหลับแล้ว
อ่ะลูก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  เอาละซอยนะ
อ้าวอ้าวอ้าว อีหล่ะมันมาซอยแม่ปั้นนี่
หมูหน่อยครับ
มาปั้นแม่ลูก
ใช้พาแม่ปั้น
แม่ปั้นว่าเป็นแม่
แม่ต้องให้มันเป็นวงกลมก่อน
เอาบ่
อืมเอาออกเอามันออก
ฮึบ
เดี๋ยวแม่ปั้นอันแม่สิปั้นอันน้อยหรือแม่สิปั้นอันใหญ่ มันตรงนี้ สองสามอันมันมัน นี่แม่ต้องให้แบบนี้อ่ะ แล้วก็กิ้ง กิ้งกิ้งไปเรื่อยๆพอเขาแม่แล้ว เขาเล่นของเขาอยู่เลย
เอ้า
เล่นอยู่ผู้เดียวเลย
ไอ้น้องหันหน้ามาพี่แม่ลูก
เอา เร็ว Hello, hi. น้อง ลูกต่อยได้เนี่ย ลูกต่อยได้เนี่ย
เธอจะต่อยของฉันเหรอ เฮ้ย อิช อี
อ่า เฮ้ย แป๊บนึง
แอน ตอนนี้สาวแหล่ก็ เริ่มเย็นมือแล้วจ้ะถ้าพี่น้องจับ <laughs> เพราะว่าถุงมือสาวแหล่น่ะอยู่ในรถเข็นน้องเอลินาสาสาวแหล่ ลืมเอามาน้ำ <laughs> โอ๊ย จ้าเอ๊น้องเอลิน่า สาวแหล่ใส่ถุงมือให้ลูกแล้วนางดึงออกจ้ะถ้าพี่น้องจ้ะ อะไรยัง ยางก่อนลูกยางก่อน อึ๊บอ่ะพี่เนยมาเดินมาเดินพี่เนย เร็วเร็วเร็ว ยางเร็ว ยางมาลูกมา อ้าว ติ้ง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  อ้าว ติ้งติ้งติ้งอ้าว อ้าว เจ้าปุ่มจริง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 อ้าว ในวันหยุดนะจ๊ะถ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่สาวแหล่พาลูกๆไปเล่นหิมะแล้ว <laughs> เล่นไม่ได้โดดถ้าพี่น้องสาวแหล่เย็นมือลืมเอาถุงมือออกไป <laughs> เล่นเสร็จแล้วสาวแหล่ก็พาลูกๆมาทานอาหารว่าง อาหารว่างมื้อนี้ของน้องเอลินากับน้องเนยก็โยเกิร์ตจ้ะถ้าพี่น้องจ้าแล้วก็แอปเปิ้ลส่วนน้องเนยเฮ็ดการบ้านไปนำจ้ะถ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เฮ็ดการบ้านอีหยังลูกคณิตศาสตร์วะ
อืมอืมเป็นการบ้านเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเราค่ะ น้องเนยต้องอ่านเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาโน้ตด้วยนะคะ
แม่กินน้ำแม่เด้อแอปเปิ้ล <laughs> มื้อนี้อาหารว่างมื้อมันบักอื้อจ้ะถ้าพี่น้องจ้าแอปเปิ้ล <laughs> อืมอืมอู้อ๋ออืมแซ่บบ่ลูก เอ้าเอลิน่านี่แหละจ้าให้พี่น้องจ้ากิจวัตรประจำวันในวันหยุดซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วเนาะจ้าให้พี่น้องจ้า <laughs> เอ้าเอากระดาษทิชชู่แม่แม่นะแม่เช็ดมือให้น้องอืมอืมเดี๋ยวมันเช็ดให้ลูกมามาโอ้อืมอืมอ้ามอีอุ้ย <laughs> อีหลานเสียไหนเอาอันไม่บ่ลูกอ่ะก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแห้งสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไปมีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปจ้าให้พี่น้องจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะย่างน้องเอลิน่าน้องเนย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะแม่ลูก สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ <laughs> น้องห่วงกินจ้าท่านพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า